รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับใน BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชครับเรื่องของการบริหารจัดการคลังสินค้าแล้วใช้ข้อมูลเข้ามาตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยังคุยกันไม่จบกันเลยนะฮะที่ไม่จบก็เพราะว่าเชื่อไหมครับว่าโมเดลธุรกิจอย่างเงี้ยจะเป็นเรือธงหรือจะเป็นประการสำคัญพูดง่ายๆฮะอาวุธสำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์ของไทยเนี่ยไปสู่ต่างประเทศกันได้นี่คือหัวใจหนึ่งของการเกิดธุรกิจที่เรียกกันว่าเรื่องของการบริหารจัดการสินค้าคงคลังโดยใช้ระบบของข้อมูล Big Data ตรงนี้นะครับ
ผมมีวิธีแนะนำอยู่หลักๆอยู่3อย่างครับ
ครับ
อย่างแรกนะครับ ต้องทำความเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนไม่ใช่เทรนด์นะครับ
อ่าฮะ ครับ
อย่างที่ 2 ทำความเข้าใจช่องทางการขายเนี่ย
วันนี้สอง
ให้ดีนะครับ ต้องเข้าใจ journey ของคนการเดินทางของการซื้อขายครับ
อ่า
มากกว่าแค่ช่องทาง อย่างสุดท้ายทำความเข้าใจ pattern
pattern
การซ้ำรอยการเกิดขึ้นเป็น pattern มากกว่าแค่ตัวเลขครับผมหมดยุคที่คุณจะมาขายของแล้วแบบมันเปิดมาแล้วไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าไหมยุคนี้มันต้องเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ดูว่าใครซื้อแล้วซื้อซ้ำยังไงยิงโฆษณากลับไปที่เขายังไงทำยังไงให้เรายิ่งขายยิ่งขายเราเห็นข้อมูลลึกขึ้นลึกขึ้นทำให้เราสามารถทำได้ดีกว่าเมื่อวานได้นะครับนั่นคือเรื่องของ Data
เท่าที่ทำมาทั้งหมดจนถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับคุณแม่คิดว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าธุรกิจออนไลน์พฤติกรรมออนไลน์สินค้าที่ตอบโจทย์ออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยควรจะปรับเปลี่ยนไปในทางไหนยังไงบ้าง
ผมมีวิธีแนะนำอยู่หลักๆอยู่3อย่างครับ
ครับ
อย่างแรกนะครับ ต้องทำความเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนไม่ใช่เทรนด์นะครับ
อ่าฮะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือคนอุ๊ยอะไรขายดี search กันอยากขายอุ๊ยช่วงหนึ่งหน้ากากขายดีแอลกอฮอล์ขายดีก็ซื้อมากักตุนกันเยอะ
ไปเลย
ตอนนี้ขายไม่ได้หน้ากากแอลกอฮอล์แทบจะบริจาคทิ้งไปเลยครับเพราะหาได้ทั่วไปหมดแล้ว
ถูก
เราต้องเข้าใจไลฟ์สไตล์คนว่าเขาทำทำไม เช่น คนที่ใช้หน้ากากอะไรหรือแอลกอฮอล์เนี่ยมันคือคนขี้กลัวกลัวโรคถูกไหม
อ่าใช่ทั่วโลก
ตอนแรกเขาอาจจะใช้หน้ากาก ตอนนี้เขาใช้แบบเครื่องอบ UV แล้วมันก็ขายไม่ดีแล้ว แล้วอนาคตล่ะคืออะไร คนกลัวขี้โรคยังมีอยู่แต่ความต้องการจะลึกขึ้นเรื่อยๆ
ถูก
ถ้าเรายึดติดที่สินค้าเราจะขายดีแค่ช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเรายึดติดที่ไลฟ์สไตล์เราจะขายดีเรื่อยๆอย่างที่
วันนี้
2 ทำความเข้าใจช่องทางการขายเนี่ย
สอง
ให้ดีนะครับ ต้องเข้าใจ journey ของคน
ครับ
journey คือการเดินทางของการซื้อขายครับ
อ่า
มากกว่าแค่ช่องทางนะครับหมายความว่าอะไรเช่น
อ๋อ
อย่างเช่นตอนนี้มีช่องทางเช่น Shopee
Shopee
Lazada
Lazada
Facebook
ถูก
Line ครับ
ได้
แต่ละช่องทางมีการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ เช่น Shopee Lazada เนี่ยมันเป็นการค้นหาสินค้าใหม่
ถูก
ราคาถูกมีดีลเป็นราคาพิเศษโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นการทำให้คนรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ
บอกต่อเพื่อนได้ LINE หรือเว็บไซต์มันเป็นให้คนซื้อซ้ำ
ถูก
ถ้าคุณทำสับกันคุณจะขายไม่ดีเลย ยกตัวอย่างเช่น
โอ้
สมมติคุณไปทำขาย Lazada Shopee คุณขายราคาแพงๆอ่ะกะเอากำไร
อ่า
ไม่มีใครซื้อคุณแน่นอน
อ่า
ถ้าคุณใช้ Facebook Social Media แต่คุณโพสต์ขายเยอะๆไม่มีใครสนใจคุณแน่นอน
ใช่ โอ้
ถ้าคุณขายในเว็บไซต์แล้วคุณหาลูกค้าใหม่ ไม่มีใครสนใจคุณแน่นอน
อืม อ๋อ
การเข้าใจ journey ลูกค้าจะทำให้เราเข้าใจว่าช่องทางต้องทำอะไรนะครับ
ครับ
แล้วช่องทางมันมาใหม่เรื่อยๆยิ่งวันยิ่งวันมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ
เลอ
live streaming
อ่าใช่
TikTok แล้วอะไรอีกอนาคตก็จะมากขึ้นเรื่อยๆครับผมอย่างสุดท้ายทำความเข้าใจ
TikTok ขึ้นมาอืม
pattern
pattern
pattern คือเขาเรียกว่าการซ้ำรอยการเกิดขึ้นเป็น
ครับ
pattern มากกว่าแค่ตัวเลขครับผม
อืม อืม
เช่นบางทีเราตัวเลขเฮ้ยแฟชั่นมันดี
อ่า ถูก
แต่จริงๆเราเห็นเป็นแค่จุดจุดเดียวไม่ได้ แต่ถ้าเราเห็นเป็นเส้นอ่ะมันตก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 มาอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หรืออย่างเช่น เครื่องใช้ภายในบ้านจริงๆมันไม่ใหญ่ แต่มันขึ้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 นเรื่อยๆครับผมถ้าเรามองเห็น
ใช่
pattern เรามองเห็นเทรนด์เราก็จะพอจับทางได้ว่าเราควรเตรียมตัวยังไง หรืออย่างเช่นเราเห็น
อ่า
pattern ว่าแฟชั่นมันตกเพราะ tourist มันไม่มี
ใช่อืม
ฉะนั้นถ้าเรามีโควิดรอบหน้า เรารู้เลยว่าคนที่ตกคนแรกก็คือแฟชั่น
อ่า
หมดยุคที่คุณจะมาขายของแล้วแบบมันเปิดมาแล้วไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าไหม
เหรอ
เดาอย่างเดียวเดาอนาคตหาลูกค้าใหม่เรื่อยๆ
ไม่มีแล้ว
ยุคนี้มันต้องเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูว่าใครซื้อแล้วซื้อซ้ำยังไง
โอ้โห
ยิงโฆษณากลับไปที่เขายังไงอะไรเงี้ย
อ่า
ทำยังไงให้เรายิ่งถ่ายยิ่งขาย
อืม
เราเห็นข้อมูลลึกขึ้นลึกขึ้นทำให้เราสามารถทำได้ดีกว่าเมื่อวานได้นะครับนั่นคือเรื่องของ Data หนึ่งในสิ่งที่ผมอยากให้แนะนำคือ
ครับ
อะไรไม่เก่งต้องไม่ทำครับ เจ้าของร้านคือดีไซน์สินค้าให้ดี เข้าใจลูกค้าให้ดี
อืม
เอาเรื่อง marketing ให้คนอื่นทำเอาเรื่องคลังสินค้าให้คนอื่นทำเอาเรื่อง Account ให้คนอื่นทำเอาเรื่องวางแผนกฎหมายให้คนอื่นทำถ้าคุณไม่ต้องทำทุกอย่างอ่ะคุณก็มีเวลาโฟกัสในสิ่งที่คุณเก่งได้
อ๋อ อ่า ครับ อ่า อันนี้คือโลกมันเปลี่ยน
ใช่ครับโลกมันเปลี่ยน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องทำอย่างนี้หมดเลย
เมื่อก่อนเถ้าแก่ทำหมดดูหมดเพราะว่าต้องการปลอดภัยแต่ยุคอนาคตเนี่ยคือมันเปลี่ยนเร็วมากขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย
อ่าฮะ ครับ ถูก
คุณทำทุกอย่างหมดคุณถือทุกอย่างหมดแล้วเวลามันเปลี่ยนปุ๊บมันก็หลุดหมดเลย
มันก็หลุดหมดเลย
ใช่ครับการทำงานแบบสิ่งนี้เรียกว่า
อ๋อ
agile ครับเหมือนการทำที่
อ่าใช่
dev คือการทำงาน agile ภาษาไทยเรียกว่ากระจายแล้วกันกระจายกระจายกันทำเงี้ย
ครับ กระจาย อ่าฮะอืม
พอเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บคุณก็จะปรับตัวทันได้
ครับคือพอเรามาจับเรื่องนี้ปั๊บเราเห็นพฤติกรรมเราชี้เป้าอย่างนี้ได้เนี่ยการแข่งขันมันจะเกิดขึ้นไหมครับในธุรกิจประเภทเดียวกันกับของคุณเมฆ
มีครับตอนนี้ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันครับผม
เหรอ อ๋อ
เราอาจจะเป็นช่วงคนแรกๆที่เราทำมาแต่ว่าตอนนี้ก็มี 20-30 เจ้าเลยครับที่ทำแบบประมาณนี้ของเราใช่ครับใช่
โอ้โหในเมืองไทยนี่นะฮะ ลักษณะบริหารจัดการธุรกิจคล้ายคลึงกันอย่างนี้เลยความแตกต่างของเราจะอยู่ตรงไหนล่ะทั้งนั้น
ใช่คลังสินค้าครับ คือผมว่า อย่างแรกก่อนนะครับคือมันจะไม่มีเจ้าใดเจ้าหนึ่งที่ทำแบบเราทำได้ทั้งประเทศเงี้ย
อ่าใช่
คือคลังสินค้ามันเหมือนกับโรงแรมมันเหมือนกับ มันมี service ที่เราค่อยๆดูแลคนไปเรื่อยๆครับมันก็ยังมีพื้นที่ของมันอยู่แต่ว่าจุดแตกต่างเราที่สุดเนี่ยคือหนึ่งคือเรา
อ่า
customize เยอะสุด
อ่าฮะ
ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนกล่อง
ครับ
ผูกโบเขียนการ์ดเราสามารถ
อืม อืม
customize ได้ค่อนข้างลึกนะครับผมเชื่อได้เลยว่าส่งงานให้เราทำเนี่ย
ครับ อ่า
เราแพ็คของได้อย่างที่คุณเคยทำเป๊ะๆเลยนะครับผมอย่างที่2คือระบบเราค่อนข้างลึกซึ้งนะครับเราสามารถเชื่อมต่อช่องทางได้เยอะเรามีข้อมูลให้คุณดูได้เยอะ
ครับ อืม อืม
คุณวางแผนการขายได้ง่ายขึ้นวางแผนสต็อกได้ง่ายขึ้นนี่คือ2สิ่งหลักๆที่เราแตกต่างครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วในอนาคตเนี่ยนะครับเราทำมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยสเกลขนาดนะครับและความสามารถในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการบริการของลูกค้าเนี่ยเราวางแผนนับจากนี้เป็นต้นไปไหมครับเพราะว่า3เดือนที่ผ่านมามันทดสอบเราเร็วกว่าที่เราคิด
ใช่ครับใช่ต้องพูดเลยว่าแม้กระทั่งตอน3เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เป็น challenge มากเพราะเราต้องรีบขยายในเวลาแบบไม่กี่อาทิตย์นะครับผม
ใช่
หนึ่งในสิ่งที่สำคัญคือ partner ครับยกตัวอย่างเช่นเราทำงานกับ
partner
SCG Logistics เงี้ย
ครับอืม
คือเขาเป็นคนทำคลังให้เรา
อ่า
คืออย่างทุกวันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนสร้างคลัง
อ่า
คือเราทำระบบเราจัดการอาคลังเป็น
ครับ
แต่คนสร้างคลังสร้าง rack สร้าง conveyor belt เนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้ผู้ใหญ่คนอื่นเขาทำใช่
ผู้ใหญ่ทำอ๋อโอเค
แล้วเราเช่าเขาทำต่อฉะนั้นแล้วอนาคตที่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือเราไปกับเขา
ครับโอ้ ครับ
SCG เขาเติบโตขึ้นหรือว่าบริษัทคลังสินค้าเจ้าอื่นอยากทำแบบนี้ทำไม่เป็นคุณเอาที่ให้เราคุณให้เราเราเข้าไปทำให้คุณ
อืม อืม อ่า ครับ
มันก็จะเหมือนกับจับมือกันไปกันได้ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นคือเราอยากช่วยเปลี่ยนคนทำโลจิสติกแบบเก่าให้เขาทำเข้าไปสู่โลกแบบใหม่ได้
อ่าฮะ อืม
เพราะแบบเก่าที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาทำมันก็ยิ่งแต่ถูกลงเรื่อยๆถ้าเกิดเขาจับมือกับเราเขาสามารถทำให้มันเป็นแบบใหม่เขาขายราคาได้แพงกว่ากันเดิมตั้ง10เท่าอย่างเงี้ยอย่างเรา
ถูกลงไปเรื่อยๆ สามารถทำราคาขึ้นได้อีก
ใช่เยอะมากเลยครับใช่
โอ้โหครับครับ
คลังสินค้าเป็นที่ต้องการอย่างมากนะครับเพียงแต่ว่าคลังสินค้าแค่วางของเฉยๆเป็นที่ที่ไม่ต้องการเอาซะเลย
อืม อืม เรากลัวการแข่งขันจากต่างประเทศด้วยไหมครับในธุรกิจที่คล้ายๆกันอย่างนี้
ต้องยอมรับว่ามีสิทธิ์เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆเช่นยิ่งจีนเข้ามาตอนนี้ครับโดยไม่ใช่แค่เราเนี่ยคนขายของจีนเยอะมากที่ขายใน
ใช่
Shopee เมืองไทยแล้วครับผม มีแน่นอนเพราะว่าประเทศอาเซียนจะรวมตัวกันหมดครับผมใช่แต่ว่าหน้าที่ของเราคือเราก็ต้องเข้าใจคนขายคนไทยให้ลึกที่สุดคือภารกิจของเราคือเราช่วยคนขายคนไทย
ใช่ อ่า ครับ
แล้วให้เขาไปข้างนอกได้
อ่าฮะ
ถึงคนอื่นมาบุกเรา
อืม
แต่เราต้องพาคนไทยไปบุกข้างนอกด้วยสินค้าไทยเป็นสินค้าที่ดีและมีแต่คนสนใจ
อืม
สาหร่ายเครื่องปรุงแต่คนไทยแค่ไปไม่ได้
อืมฮึ อ๋อ
มันเลยมีแค่คนจีนซื้อไปแล้วขายต่อแล้วคนพวกนี้ก็รวยแทนเราเงี้ย
ใช่
ซึ่งน่าเสียดาย
อ๋อเราจะมาช่วยตรงนี้สำหรับคนไทยโดยเฉพาะ
ใช่ครับอย่างที่พูดว่าถ้าเราสามารถไปเปิดคลังที่เวียดนามได้เงี้ยเราเอาเขาข้ามประเทศไปได้มันเหมือนกับไปเปิดป้อมยามป้อมปราการที่ประเทศเขาได้เงี้ย
ครับ ครับ ได้ ที่นู่นเรียบร้อย
มันก็จะช่วยให้เขาสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่นั่นได้ง่ายขึ้นส่งเร็วขึ้นส่งถูกขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะง่ายขึ้นในอนาคต
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า3ตอนที่เราคุยกันเนี่ยนึกไม่ถึงเลยใช่ไหมครับว่าจากการเป็นคนที่บริหารจัดการคลังสินค้ารุ่นใหม่ใช้ข้อมูลเข้ามาดูแล้วก็สามารถทำให้โมเดลทุกอย่างนี้นะครับมีความแข็งแรงลดขั้นตอน streamline ทุกอย่างออกมาและกลายเป็นจุดหนึ่งที่ชี้เป้าได้ว่าจะบริหารสินค้าลูกค้ายังไงลูกค้าจะรู้พฤติกรรมการซื้อยังไงลักษณะโมเดลธุรกิจสินค้าของคุณจะไปต่อได้ยังไงและสเกลของการก้าวเข้าไปสู่ตลาดโลกเป็นอย่างไรน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับเมืองไทยและต้องการความคิดวิธีคิดและคนอย่างนี้ให้เยอะที่สุดนะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนิธิสัจจทิพวรรณหรือว่าคุณเมฆนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้ง MyCloudFulfillment ในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับคุณเมฆครับ
ขอบคุณครับ
ครับหมดเวลาครับพบกันใหม่นะครับใน BTimes กันต่อตอนต่อไปสวัสดีครับ